สวัสดียามเช้าค่ะ โอ้โห เร็วมากทุกคน วันก่อนมาดูยังออกมาเยอะนะ แต่มาวันนี้แบบ สุดยอดเลย เนี่ย ออกรวงหมดแล้วนะ อย่างเร็วเลย วันนี้หมอกลงเยอะมากทุกคน โอ้บ่หมานติเฮ้ยมื้อนี้
ถ้าปิดหลัง
มีถือจากโต อ่ะ ไป อย่างเร็วอย่างไว ถ้าอาทิตย์หน้านี่คงจะ ก้มหมดแล้วนะ แต่แปลงนี้ยังไม่เท่าไหร่ แต่ค่อยไปเห็นนาเอ็ดบัตโอ้ย แตกเขิบเลย แต่ของเรานี่น้ำยังเยอะนะ เราต้องได้เปล่งน้ำออกแล้ว เพราะว่าถึงหน้าเกี่ยวเดี๋ยวเราก็จะได้เกี่ยว ได้ลุยน้ำนะทุกคน แปลงนี้มันจะแบบคืออะไร น้ำแตกบ่อ เนาะเราก็เลย ต้องเปล่งลง พอดีอาทิตย์หน้าพ่อเออมาเปล่งเลย แต่ตอนนี้มันก็นี่มันยัง
เจาะนี่เลยนะเจาะได้
เกสรนี่ไม่หล่นก็ได้ฮะ
เจาะนี่ปะ
อะไร
เจาะนี่ปะ
หารูลงเอาน้ำลงบ่
อืม
ถ้าลงตรงนั้นล่ะ มันลงไม่ได้บ่ มันสูงบ่ แต่เก้าได้สะ
พอลงไปได้พอลงไปได้
แต่ก่อนนะ
ตรงไหนไม่ตรงไหนเลย
ปล่อยลงมาหันเลยบ่
ฮะ
แล้วมันลงอยู่บ่สะ
ลงเนาะ
เออ
พอจะพอลงคนนี้มัน เออคนนี้
มันมีไป
นี่แต่มันขึ้นไป
ถ้าจะปล่อยลงไปตรงนี้ก็ปล่อยลงไปเลยตอนนี้น่ะ
มันปล่อย
ฮะ
มันจุดตรงนั้น
หรือว่า หรือว่าอาทิตย์ อาทิตย์หน้าค่อยมาปล่อยบ่
ปล่อยมันก็ได้เพิ่มมันอย่างเงี้ย
มันชุ่มอยู่แล้วเนาะ
อืมตรงนี้มันจุ่มอยู่ดอก
อืม เออ ปล่อยลงลงก็ได้
แต่มันติดขัดที่เราเคยนี่เนาะ
เออ งาม ตันปีกก็ได้เลยแปลงนี้นะ แปลงนี้เราดำดำถี่กว่าปีแต่ก่อน มันก็เลย แบบ โอ้โห สุดยอด รอ รอดู รอดู รอดูตอนเป็นเม็ดข้าว มันจะขนาดไหน แต่ก็ถือว่าโอเคนะ เวลามันออกรวงเยอะๆแล้วก็โอเคอยู่ ดูดอกแคบานเต็มต้นเลยโอ้โห กินไม่ทันเนาะ มันเยอะมากนู่น บรรยากาศยามเช้า มาดูต้นนี้ยิ่งเนี่ยค่ะทุกคน งามมาก
มาจะเจอบัดนี้หูหมออีกแล้ว
นี่นะทุกคน หมอกก็ยังไม่ยังไม่แห้งนะ ดูแปลงนาของเอ็ดบัตนะ มันต้องมาอัดน้ำนาแล้วเอ็ดบัตเอ้ย เนี่ยหน่อไม้เริ่มหมดหน้าแล้วนะทุกคน แต่ก็ยังคงพอมีกิน ตรงนี้ก็จะเป็นแหนงนะคะหน่อแหนง เนี่ยก็จะหน่อแหนงประมาณนี้แล้วก็ ไปปอกนะคะแล้วก็ ทุบแกงเนาะแกงทุบนั่นเอง นี่ก็ยังมีอยู่ <laughs> ลงเหลืออยู่หน่อของมัน แต่โอ้เรากินแล้วเมื่อวานนี้ เนี่ยฝนหมดนะคะเราก็ ต้องเติมน้ำ ให้กับต้นพริก โอ้เป็นดอกแล้วแต่ฝนก็หมดแล้ว เอาขี้เถ้ามาใส่บ้างให้มันเขียวหน่อย ต้นมะเขืออยู่ที่บ้านก็ใส่ขี้เถ้าเขียวแล้วเด้อ เราก็ปลูกทดแทนไว้เพราะว่าต้นเดิมมันจะตายแล้ว หืม แล้วตัวนี้คือเป็นเหี่ยวๆแท้ จะรอดอยู่บ่ ปลูกไว้เผื่อปีหน้าได้เก็บกิน ปีนี้เราก็ได้เก็บทั้งปีอยู่นะ เนี่ยสี่ห้าต้นเราก็พอได้เก็บ เก็บที่สวนยางด้วย แล้วก็เก็บที่นี่ด้วย ก็พอไม่ได้ซื้อ แต่มันหมดอายุแล้วเราต้องเปลี่ยน แต่น้ำเนี่ยมันก็ไม่เหมือนน้ำฝนนะถ้าน้ำฝนมันจะชุ่มฉ่ำ ต้นนี้ มันก็จะหมดอายุแล้ว มันไม่ค่อยทนเนาะมันได้แค่ปีปีต่อปีเนาะ เนี่ยต้นนี้เรียบร้อย เราถึงต้องปลูกทดแทน
อืมฉันเห็นอากาศแล้ว
ฮะ
อืม
เออมีทนแล้วตัวนี้ก็พอ เพราะว่ามันเหี่ยวแล้ว
เป็น
มันหมดฝนด้วยฮะ
อืม
ต้นนี้บ่ เออต้นนี้กำลังเป็น
เชื่อมะกรูดอ
นี่ กำลังเป็นลูกนะคะแต่มันฝนหมดแล้ว เสื้อน้ำเสื้อรถไถนะมามันยังไม่ได้หิว เนี่ย ก็เติมน้ำแล้วนี่ พี่พอลีกำลังไอ้นั่นเลย เนี่ย ลองเป็นดอกเลย แต่ฝนหมดก่อนแล้ว เนี่ยมันจะมาอีกไหมจะมีอีกไหมฝนเนี่ย ไม่ว่าแต่ต้นพริกนะต้นยางก็แห้งนะทุกคนอันนี้เป็นยางเราปลูกใหม่ ปลูกใหม่ปีนี้นะ ก็จะใส่ เลี้ยงน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยคอก แต่ต้นที่มันสมบูรณ์ก็สูงอยู่เนาะ ถ้าต้นที่สมบูรณ์หน่อยก็จะโอเค ก็จะถอดยอดยาวนะ แต่ก็จะมันก็เป็นรุ่นเป็นรุ่น ตีละแซมด้วย มาดูค่อยปีนี้หัวมันค่อยจะใหญ่ไหม ค่อยใส่ปุ๋ยตอน ฝนจะหมดนี่แหละ เนี่ยใส่ไม่ทัน แต่แปลงนี้เอาไว้อพันนี่เนาะ เนี่ย เอาไว้เอาทำพันธุ์ เพราะว่าข้างบนพุ่นมันไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ก็พา เอฟ ซี เลาะสวนแต่เช้าเลยนะทุกคน เนาะ เนี่ย มันก็จะมีสองประเภทนะ อันนี้คือ เขาเรียกว่ามันพิรุณนะทุกคน นี่ ก็รับซื้อพันธุ์มันเพิ่นมาแล้วก็มัน นางเหลืองนะ น้องเหลืองน้องเหลืองนะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน อยู่กับไร่กับสวนนี่แหละค่ะ